สวัสดีค่ะพี่น้องสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยแล้วก็อยู่ต่างประเทศ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สาวลาวคนอินดี้ ทุกคนคลิปนี้เราจะพาทุกคนมาดู ความ เป็นระเบียบนะคะ ของ คนไทยเนาะพี่น้องเนาะบ่แม่นแต่คนไทยเฉพาะแต่คนไทยเนาะพี่น้อง ต่างชาติ ก็มีเนาะทุกคนเนาะ สังเกตเบิ่งเลยทุกคนความเป็นระเบียบก็คือ แบบนี้เลยก็คือ สิว่าจั่งใดดอก เวลาที่เราซื้อตั๋วหั้นนะพี่น้องขึ้นเครื่องเอ๊ยบ่แม่นขึ้นเครื่อง ขึ้นรถไฟฟ้าเนาะ ความเป็นระเบียบวินัยก็คือเขาเจ้าจะต่อแถวแบบนี้นะพี่น้องเดี๋ยวสิขอตัวเข้าไปต่อแถวก่อนเนาะทุกคน
เดี๋ยวรอประชากรสักนิดนึงดิฉันจะเป่าประกาศทีเดียว ว่าตอนนี้เหลือกี่คนแล้วนะจ๊ะ
หลังจากที่พามาเที่ยว
น้องน้ำเดินลงมาบอกอีกแล้วบอกเดี๋ยวพูดทีเดียวพูดทีเดียว
สยามสแควร์เนาะพี่น้องเนาะขากลับ เห็นแบบนี้แล้วเราก็เลยอยากถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเผื่อคนที่ยังบ่เคยเห็นแล้วก็บ่เคยมาเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ที่สถานีสยามเด้อพี่น้อง ตั๋วรถไฟฟ้าเราสามารถซื้อได้สองแบบเนาะทุกคนแบบที่หนึ่งก็คือซื้ออยู่ในตู้เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นจะมีตู้อัตโนมัติหรือว่าตู้ขายตั๋วหรือว่าตู้โดยสารนั่นเองเนาะพี่น้อง ที่สองก็คือเราจะมาซื้อกับพนักงานเนาะทุกคนเนาะแบบนี้เลยต่อแถว เนี่ยพี่น้องประมาณนี้เนาะ ตอนนี้เราก็ซื้อตั๋ว แล้วแล้วเนาะพี่น้อง ขากลับเนาะจ้ะทุกคนที่เราสิถ่าย ภาพบรรยากาศเนาะ ให้พี่น้องเบิ่งนะ เอาจั่งซี้ซะแบบน้ำก็เคยถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งแล้วเนาะ ครั้งหนึ่ง ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สองเนาะทุกคนเนาะที่เราอยากจะถ่ายพี่น้องเบิ่งเพราะว่า จั่งใดแหละพี่น้องเราเห็นแล้วเราก็อยากถ่ายให้พี่น้องเบิ่งหั้นนะ เรารู้สึกว่าประเทศไทยหรือว่าคนไทยนี่เขาเจ้าต้องมีระเบียบวินัยดีเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศอยู่ที่สถานีเด้อพี่น้องเด้อ สถานีรถไฟฟ้าสยาม นี่ทุกคน เวลาที่เราสิขึ้นรถก็คือกันเด้อพี่น้องเด้อเราต้อง เนี่ยพี่น้องต่อแถวขึ้นต่อแถวแบบนี้เนาะแล้วก็ ก่อนที่เราสิขึ้นรถนะพี่น้องเราต้องให้คนที่อยู่ในรถนะออกมาก่อนเนาะพี่น้องเนาะ สถานีนี่ใหญ่อีหลีพี่น้องใหญ่เนาะมีสองชั้น นี่ทุกคนต่อแถวแบบนี้นะคะก่อนจะขึ้นรถ ต่อแถวแบบนี้นะทุกคน ค่ะ ทางลง อันนั้นเป็นชั้น3เนาะพี่น้องเนาะ ชั้น3โอ้นี่สังเกตดูเลย จะต่อแถวแบบนี้เนาะพี่น้อง
แรกแฮชแท็กที่2 Keep Rocking แฮชแท็กที่3 Johnny Walker Style และเดี๋ยวนะครับก็จะบอกกับนิดนึงว่าความหมายของคำว่าก้าวที่เป็นความหมายของคุณเป็นอย่างไรโค้ดโรงแรมเฟซบุ๊กเปิดเป็น
เห็นยามใดก็รู้สึกประทับใจยามนั้นเนาะทุกคนเนาะ ก็เลยอยากถ่ายให้ท่านผู้ชมดูนะคะ นี่ค่ะ
ภายใน5 วิ
นี่พี่น้อง จะต่อแถวแบบนี้แหละเนาะ
ทาง Johnnie Walker Style จัดให้ทุกท่าน2วันเต็มๆเลยนะย้ำว่า2วันเต็มๆเลยครับ
นี่ต่างชาติก็เจ้าก็เฮ็ดตามเด้พี่น้องก็เฮ็ดตามแบบ
อะไรบ้าง
แบบคนไทยหั้นนะ
นี่เลยนะฮะ
นี่เด็กก็เจ้าก็ต่อแถวแบบนี้เนาะ
ว่าแฮชแท็กอย่างไร1 2 3แล้วก็ย้ำนะเป็นคอมเมนต์นะฮะปากกาไฮไลท์ดอกจัน8ตัวว่าขอเป็น Facebook เท่านั้นนะ
นี่นะคะ คนเยอะมากเลยพี่น้องวันนี้นะ วันเสาร์เนาะ นี่สังเกตเลยเดี๋ยว ก่อนที่จะขึ้นรถก็จะให้คนที่อยู่ในรถออกมาก่อนเด้อพี่น้องเด้อก็จะกระจังสิขึ้นเนาะ สถานีรถไฟฟ้าสยามเนี่ยก็เป็นสถานีที่ใหญ่เด้พี่น้อง นี่แล้วก็เพิ่นจะมีพัดลมแล้วก็สวยงามนะสถานีนี่นะ นี่ทุกคนขึ้นแล้ว กว้างใหญ่มากค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องขึ้นไปส้มสันที่3เนาะ นี่ทุกคน อันนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งเลยที่น้ำเว้นหลักกับน้ำก็บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะก็คือแบบว่า ถ้าแบบคนพิการอิหยังสินะรปภ.ก็จะซอยได้พี่น้องซอยแบบ เวลาที่แบบว่าซอยส่งขึ้นรถซอยลงรถอีหยังประมาณนี้นะพี่น้องเพราะว่าน้ำก็เคยเห็นแต่ว่าบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะ นี่ก็รู้สึกว่าเป็นอีหยังที่ดีนะทุกคนนี่มันก็จะค่อยบริการแบบเต็มที่อะไรเนาะพี่น้อง บาทนี้นะคะสิพาพี่น้องขึ้นไปส้มอยู่ชั้น3เนาะ
กำลังดี
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศอยู่ชั้น3เด้อพี่น้อง ทุกคน ค่ะ พี่น้องน้ำสิบอกว่า สำหรับคนที่แบบว่าย้านหลงเนาะ ให้สังเกตเบิ่งตรงนี้นะ ตรงป้ายนี่นะเพิ่นจะบอกเนาะพี่น้องเนาะ บอกว่า ไปชานชาลาที่4ก็คือเราจะไปสนามกีฬานะคะปลายทางถ้าเราสิไปคูคตก็คือ ชานชาลาที่2นะคะ นี่นะ ก็สิเป็นประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ บ่ต้องย้านหลงพี่น้องค่ะเราอ่านหนังสือออกเนาะ ขึ้นมาก็ต้องต่อแถวแบบนี้เนาะทุกคน เพื่อรอขึ้นรถเนาะพี่น้อง นี่นะ ประมาณนี้เลยนะคะพี่น้อง มาจากอิสราเอลจากนะพี่น้อง ประมาณนี้นะคะทุกคน ลิฟต์ก็มีเด้อพี่น้อง นี่นะถ้าเราอยากจะขึ้นลิฟต์ลงลิฟต์ เดินไม่ไหวอะไรแบบนี้ก็สามารถขึ้นได้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ อันนี้คือบรรยากาศอยู่ที่ สถานีสยามเด้อพี่น้อง นี่พัดลมก็มี ปลายทางของเราก็คือคูคตนะคะพี่น้องเฮาก็สิขึ้นอยู่ชานชาลาตัวนี้เลยเนาะพี่น้อง แต่ว่าก่อนที่เราจะกลับบ้านนะคะเราก็อยากเก็บภาพบรรยากาศแบบนี้ให้ท่านผู้ชมดูนะคะเผื่อคนที่ยังไม่เคยมาเนาะจ้า
คุณสามารถเดินมาซื้อตรงนี้ได้เลยนะครับหลากหลาย item เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทั้งหมวกก็มีนะครับเสื้อก็มีครับกระเป๋า ก็เช่นเดียวกัน
ไปวางว่าก็ทางนี้ลงไปข้างล่างเนาะทุกคนไปเคหะก็ลงไปข้างล่างคือกันเนาะพี่น้อง
Limited Edition นะครับ Johnnie Walker Style ในงานเรามีแค่10ตัวเท่านั้นนะครับย้ำว่าในงานเรานะครับ
กว้างใหญ่อีหลีพี่น้อง
แล้วก็ Limited Edition อย่างไรนะครับนั่นก็คือ
นี่เนาะ
Johnnie Walker Style นะครับผมบอกนะครับซึ่งคุณกองเนี่ยเป็นดีไซเนอร์
กว้างใหญ่จริงๆค่ะทุกคนโซนนี้บ่มีคนปานใด อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ ที่อยู่รอบๆนะคะพี่น้องรอบๆสถานีรถไฟฟ้าเนาะ มีแต่ตึกงามๆพี่น้องเอ้ย ตึกสวยๆนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่นะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ รถนะพี่น้อง2 นาทีก็มารถนะรถไฟฟ้านะคนก็เต็มตลอดเด้ นะ ประมาณนี้นะคะทุกคน นี่พอเราลงรถเราก็ขึ้นบันไดเลื่อน ลงบันไดเลื่อนได้เนาะพี่น้องเนาะ คนแลนนะ คนขับรถพี่น้อง คนร้ายขนาดเลยพี่น้อง ต่อแถวกันเด้อวันนี้พี่น้องเด้อ กลับบ้านแล้ว เดี๋ยวเราขอตัวต่อแถวขึ้นรถก่อนนะคะทุกคน โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เฮาสิขอจบคลิปเอาไว้เพียงส่ำนี้เด้อถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ